เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน โค้งอาถรรพ์ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน เมื่อก่อน ผมไม่เคยเชื่อเลยว่า ผีสางนางไม้ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะมีจริง จนได้ประสบพบเจอกับตัวเอง ผมเลยเปลี่ยนความคิดทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง กับเหตุการณ์ที่ผมไปประสบพบเจอมา เรื่องก็มีอยู่ว่า วันนั้น ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ ออกจากบ้านประมาณ3 ทุ่มกว่าๆจะไปรับเพื่อน เส้นทางที่ใช้ ผมก็ใช้เป็นเส้นทางปกติที่เคยเดินทางอยู่เป็นประจำ แต่ว่า เส้นทางนั้น จะมีทางโค้งอยู่โค้งหนึ่ง ตรงโค้งนั้น จะมีต้นมะขามเทศขนาดใหญ่ อยู่ตรงมุมหัวโค้งพอดี ซึ่งโค้งนี้ ผมก็พอจะเคยได้ยินอยู่บ้างว่า มีคนเคยเจออะไรลักษณะแบบนี้มาบ้างเหมือนกัน แต่ผมเองพอได้ยินแล้วก็นึกขำ มันคงจะเป็นไปไม่ได้ คงจะมโนหรือคิดกันไปเองตามภาษาคนไทย และในวันนั้น ในขณะที่ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ที่จะไปรับเพื่อน ก็ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่เมื่อผ่านโค้งที่ว่านั้น ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะลอยๆ แต่ก็ยังมีสติ ว่ากำลังขี่รถอยู่ แต่ในความคิดคือ ไม่รู้จะขี่รถไปไหน มันลืมมันเบลอไปหมด จากนั้น ผมก็ขับขับไป แต่ผมรู้สึกว่าอยากจะมองกระจกส่องหลังเหลือเกิน ผมจึงมองไปที่กระจกส่องหลัง พี่ๆครับ สิ่งที่ผมเห็นคือ ผู้หญิงผมยาว นั่งซ้อนท้ายรถผมอยู่ ตอนนั้น ผมเห็นแค่ผมยาวๆ กับช่วงบ่า แต่หน้าตาไม่ทันมอง เพราะมันมืด ถึงมองก็มองไม่เห็น และทันใดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยได้ยินมาจากคนรอบข้างที่เล่าให้ฟัง มันก็ผุดขึ้นมาในหัวทันที แล้วก็อุทานในใจว่า นี่หรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าผี เพราะมันเป็นสิ่งเดียว ที่ผมสามารถที่จะคิดได้ในตอนนั้น โดยไม่มีตัวเลือกอื่นให้คิดได้เลย พี่ๆครับ ตอนนั้นผมกลัวมาก ตัวผมเกร็งไปหมด แต่ก็บังคับตัวเองไม่ได้ จอดรถก็ไม่ได้ คิดกับตัวเองว่าจะทำยังไงดี ผมหลับตาตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นผู้หญิงคนนั้น และผมก็ไม่รู้ว่า ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อมาได้ยังไง แต่ผมคิดอยู่ในใจว่า ผมต้องลืมตาแล้วล่ะ ไม่งั้นรถคงจะต้องไปชนอะไรสักอย่าง จนผมต้องตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นอีกครั้ง และตั้งสติอยู่แป๊บหนึ่ง จึงตัดสินใจที่จะมองกระจกหลังอีกครั้ง แต่ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ เธอยิ้มให้ผม แต่ยิ้มของเธอนั้นทำให้ผมแทบช็อกเกือบตายและขนลุกไปทั้งตัว ทำเอาผมแทบหมดสติเลย รอยยิ้มตรงมุมปากของเธอ ฉีกกว้างขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้น ที่สำคัญผมไม่เห็นส่วนอื่นของใบหน้าเลย เห็นเพียงปากที่กว้างขึ้น และน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ในปากของเธอมีทั้งน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมา จนผมรู้สึกได้ที่หลัง ว่าน้ำพวกนั้นมันออกมาและรู้สึกเหม็นมาก จนผมทนไม่ไหว สติแทบหลุด ผมตกอยู่ในภวังค์แบบนั้น ไม่รู้นานเท่าไหร่ พอมารู้สึกตัวอีกที ผมได้จอดรถแล้ว พอจอดรถได้และบังคับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เหลียวมองไปดูรอบตัว ว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่อีกหรือเปล่า และตอนนี้เราอยู่ที่ไหน มองเหลียวไปเหลียวมา ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว พี่ๆครับ ตรงที่ผมจอดรถอยู่ในขณะนี้ มันคือทุ่งนา โล่งๆ ตลอดสองข้างทาง ตอนนั้นสิ่งที่ผมคิดคือ จะออกจากที่นี่ได้ยังไง เพราะไม่รู้ว่า ตรงนี้มันคือตรงไหน ผมก็ได้ขี่รถออกไป โชคดีที่ออกมาถึงถนนใหญ่มีผู้คนพลุกพล่าน เมื่อผมเห็นผู้คนพลุกพล่านแล้ว ผมจึงจอดรถริมถนน แล้วตั้งสติ หลังจากนั้น ก็ตัดสินใจที่จะขี่รถไปรับเพื่อน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก เมื่อไปถึง ผมไม่พูดอะไรกับเพื่อนสักคำ แล้วพาเพื่อนไปส่งที่บ้าน ส่งเพื่อนเสร็จ ผมก็ขี่รถกลับบ้านทางเดิม พอถึงบ้านเท่านั้นแหละครับ ผมนั่งร้องไห้อย่างคนไร้สติ ญาติญาติพากันตกใจใหญ่ คิดว่าผมเป็นอะไร ผมไม่เคยร้องไห้แบบนี้มาก่อน พออาการดีขึ้น เห็นคนมากขึ้น ผมเริ่มสบายใจ ผมจึงเริ่มเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ญาติพี่น้องฟัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็เชื่อเรื่องผี เรื่องสิ่งเร้นลับที่เหนือธรรมชาติ จนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่าอาถรรพ์